มาแล้วทุกคน Lisa เนี่ยมาลง ไอ จี นะครับเป็นรูปสวยๆ จากงานหลุยส์วิตตองที่ผ่านมาล่าสุดนี่เลย และ Lisa ก็ใส่แคปชั่น First event of the year นะครับนี่คืออีเวนต์แรกของปี สองพันยี่สิบหก ที่ Lisa เนี่ยเข้าร่วม เรียกได้เลยว่าตั้งแต่ต้นปี Lisa ของเราเปิดมาอย่างปัง ไม่ว่าจะเป็นการลงโพสต์หรืออะไรก็ตาม และนี่คืออีเวนต์แรก งานแรกของ Lisa และก็เป็นงานแรกของลินนี่ด้วยที่ได้กรี๊ดให้กับ Lisa กัน รับรองเลยว่าตั้งแต่ต้นปีไปยันท้ายปี สองพันยี่สิบหก นี้ Lisa ของเราจะเสิร์ฟแต่ความปังแน่นอนนะครับ เพราะว่าเริ่มมาตั้งแต่มกราคมเนี่ย Lisa ก็จัดใหญ่ขนาดนี้แล้ว รูปภาพสวยๆที่ Lisa ลงไว้เนี่ยก็เป็นรูปในงานปาร์ตี้นี้เลย กับชุดนะครับที่น่ารักมากๆ เสิร์ฟไม่ยั้ง ไม่ว่าจะเป็นรูปนี้ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอ ถึงแม้จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยแต่เราได้เห็นถึงความสวยของ Lisa ที่สะพรึงตาสะพรึงใจมากเลย คนอะไรก็ไม่รู้ สวยแบบไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ จะทรงผมไหนชุดไหนแต่งหน้ายังไง Lisa ก็เอาอยู่หมดเลย มีเซลฟี่กับกระจกพร้อมกับเคสโทรศัพท์ที่เป็นของหลุยส์วิตตองด้วย ใครเนี่ยที่อยากได้เคสโทรศัพท์ใหม่กับโทรศัพท์ใหม่ด้วย ก็ต้องมีเคสของหลุยส์วิตตองแบบ Lisa ละไหมนะครับ ตามไปส่องๆกันได้นะที่เว็บไซต์หรือว่าที่ Official ของหลุยส์วิตตองนะครับ Lisa เนี่ยไม่ได้มาลงเพียงแค่รูปเท่านั้น ใน ไอ จี Story เนี่ย Lisa ก็มาด้วยก็เป็นรูปจากงานครั้งนี้เหมือนกัน มีหนึ่งรูปที่เซลฟี่กับกระจกพร้อมกับชุดคลุมนะครับที่มาจาก The White Lotus Lisa ของเราเนี่ยมีชุดคลุมจาก The White Lotus แล้ว ก็ยังมีรองเท้าจาก Victoria's Secret ด้วย คือเป็นคนที่ใช้ของได้คุ้มค่า ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะรวยขนาดไหน จะมีเงินมากมายยังไงก็ตาม แต่ Lisa เป็นคนที่ใช้ของคุ้มจริงๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมตามไป engage Lisa กันได้ใน ไอ จี ของตาลิสเลยนะทุกคน กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์กันให้เยอะๆ แล้วก็อย่าลืมตามไปกดหัวใจให้กับ Lisa เนี่ยใน ไอ จี Story กันด้วย